ไหม้แล้วพ่อเนี่ย
บ้า โอ้ไม่แล้วเนี่ย
โอ้ยไหม้แล้วกินไหม้
ไม่แล้วไม่แล้วโอ้โห
<laughs> โอ้ย ย่างไก่แล้วครับหิว อ๋อมันจะทำให้แบบมันน่ากินอะเนาะมันเงาเงามันมันมันอะไรอย่างเงี้ยครับ
น่ากินกันอืมอืม
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่อีกแล้วนะครับวันนี้มาเจอกันยามเย็นครับผมผมนัดพ่อไว้ครับวันนี้พ่อเตรียมตัวเสร็จยังดูกระเป๋าครับคุ้นๆไหมครับดูวันนี้ผมก็แต่งตัวนะครับผมเตรียมพร้อมจริงๆผมมีกระเป๋าอีกใบหนึ่งนะครับ
ว่ามานี่ ไปไหนวะเนี่ย
วันนี้ผมนัดพ่อไว้ครับแต่ยังไม่ได้บอกพ่อจะไปไหนวันนี้เราจะไป เมืองใต้น้ำ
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 มีอยู่กับเมืองใต้น้ำนี่
ที่เราจะไปนอนเนี่ยเมื่อก่อนเคยอยู่ใต้น้ำไง
อ๋อ
ตอนนี้มันโผล่ขึ้นมาเราจะไปนอนกันวันนี้นะครับคุณผู้ชมผมนัดพ่อไว้นะครับว่าเราจะไปนอนข้างนอกกันที่เราจะไปนอนเนี่ยมันเคยอยู่ใต้น้ำนะครับตอนนี้มันโผล่ขึ้นมาเราก็ไม่รู้ว่ามันจะจมลงไปอีกเมื่อไหร่แล้วก็จะโผล่อีกเมื่อไหร่นะเพราะฉะนั้นเราต้องรีบไปนอนนะครับพ่อก็เตรียมวัตถุดิบเด็ดไว้แล้วนะครับจะเป็นยังไงก็เราติดตามเจอกันครับวันนี้เราต้องใช้รถไปนะผมเพราะเราจะไปไกลอยู่พ่อก็เอาแบบกระเป๋าพ่อที่สะพายให้มันวางไว้บนนี้มันจะได้ไม่ค่อยหนักนะ
อืม
โอเคครับเดี๋ยวเดินทางกันนะผมไป ตอนนี้ก็ใกล้ถึงเป้าหมายของเราแล้วนะครับทางก็จะขรุขระหน่อยนะครับคุณผู้ชม ก็รอติดตามนะครับ โอ้ยเข้าป่าแล้วคุณผู้ชม
อืม
เอ้ย เอ้ย
เป็นลุ่มเป็นหมูเป็นโม่งละ
คุ้นๆไหมพ่อคุ้นๆไหม
หูละหูละหูละนี่ หูละ
<laughs> อะไรอะไร
เคลื่อนเคลื่อน
เคลื่อน
โอ้ตังยาก
<laughs> ดูดูดูถนนว่าโอ้โห
โอ้ โอ้มือนู่นนี่โอ้
ค่อยๆลงครับ นั่นคือเขื่อนนะครับเมื่อก่อนน้ำมาถึงข้างบนนี่เลยนะครับคุณผู้ชม
เออเตรียมหมดกันนี่
แล้วทีนี้น้ำลงไปเห็นไหมตรงพื้นน่ะเดี๋ยวเราไปตรงนู้นพ่อน่ะนะ
ว่า
นะตรงกลางมาเลยน่ะเราจะลงไปข้างล่างกันนะครับโอ้โหดูถนน <laughs> เฮ้ย
ยากเนอะ ค่อยไปค่อยไป
ค่อยๆไปครับค่อยๆไป
โอ้
โอ้โหดูถนนพ่อพ่อลงดีกว่าลงดีกว่าให้ให้พ่อลงก่อนนะครับเดี๋ยวกลัวแบบพากันไปล้มนะดูดูคุณผู้ชมไปดูข้างล่างโอ้โอ้
ลงก่อนอืมโอ้ อืม น้ำเฮียงขนาดเลยอ่ะโอ้โหโอ้น้ำเฮียงขนาดเลย
แห้งเนี่ยแถวนี้เป็นน้ำหมดนะครับคุณผู้ชม
ลงก่อนล่ะ
นะค่อยลงอ่ะ
ลงคนคนเดียวอ่ะน้องยากวะ
<laughs> พ่อลงจากรถแล้ว
<laughs>
<laughs> อ๋อเสียว
โอ้ตั้งยากตั้งยาก
เป้าหมายของเรานะครับเขียวๆตรงนู้นเนาะเดี๋ยวเราไปหากางเต็นท์แถวนั้นดีกว่า
อ๋ออืม
ไปนะพ่อ
อืมเอาเลยลงไปเลยลงไปไปล่ะ
ขี่ได้แล้ว
อ๋อ
ขี่ได้อยู่ขี่ได้อยู่
ไปละไปเลย
ไปบอย
โอ้ ทางนี่ยากมั้ง
อันนี้มันเป็น ทางนี้อยู่ในน้ำมาก่อนนะครับ
อืม เออจะได้กันเนี่ย
นี่ต้องจอดนี่นั่นแหละ เรามาจากทางนู้นนะครับคุณผู้ชมนี่ลงมาจริงๆแถวนี้นะครับคุณผู้ชมเนี่ยที่เห็นเป็นขอบเป็นสีพวกนี้ก็คือรอยน้ำเห็นไหมเป็นชั้นเป็นชั้นน่ะน้ำจะขึ้นถึงข้างบนเลยนะครับไม่ใช่ว่ามันจะแห้งทุกปีนะที่เป็นอย่างเงี้ยเขาเอาน้ำออกแล้วก็ซ่อมแซมเขื่อนนะครับก็เลยแห้งอย่างนี้จุดแถวเนี้ยเดี๋ยวเราจะหากางตรงกางเต็นท์กันดูนู้นเขียวมากเดี๋ยวเราไปสำรวจพื้นที่กันก่อนนะครับเป็นยังไงบ้างตอนนี้เราจะมานอนกันที่เมืองบาดาลนะครับ
อืมเนาะ
<laughs> เพราะตรงนี้อยู่ใต้น้ำมาก่อนปลาเหรอพ่อ ไปดูปลาหน่อยไหม โอ้ยปลาน่าเป็นปลาปลาเล็กปลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันหนีปลาใหญ่อะเนาะพ่อเนาะ
อืมปลาใหญ่
โอ้พ่อหินเนี่ยอยู่ใต้น้ำเนี่ยเนี่ย
เนี่ย นี่นี่นี่หินหินนี่มันเต่าด้วยเนี่ย
<laughs> หินพอหินเหมือน้เต่า
โอ หินหินมันเต่านั่นเนี่ยได้มันเต่าด้วยเนี่ย
อยู่ใต้น้ำมานานแล้วครับเนี่ย
อ๋อเนาะตัวนั้นนั่นเนี่ย
ไปไปหาที่พักเรากัน โอ้มีเสียงน้ำด้วยข้างหน้าพ่อ
โอ้นั่นมีนี่ก่ะนี่นี่
น้ำตกมั้ง อ๋อน้ำไหลมา
โอ้นี่
โอ้นี่หินหินเป็นกองเลย โอ้สวยงามมากครับคุณผู้ชมดู
สวยงามก็สุดยอดนี่
มันต้องข้ามไปทางนู้นน่ะ ข้ามตรงไหนอะข้ามนี้เหรอ
ข้างบน
ไปครับไปครับ อ๋อนี่ไงไปได้วะ <coughs> โอ้โหเฮ้ยหญ้าพวกนี้เนาะ
อืม
ถ้าน้ำท่วมก็ตายหมดแล้วเนาะ
ไปหมดละ
อือหือ
ไปทางไหนโอ้ขนาดนี้
ไม้นี่นะครับอยู่ใต้น้ำมานานแล้วครับ โอ้ยไปยังไงพ่อเนี่ย
เอานี่
<laughs> ระวังหลุมนะพ่อเดินไปเดินไปเจอหลุมนะ น้ำน้ำ
หนาขึ้นหน่อย
นี่
เออนี่
มันชายหาดเลยแถวเนี้ย
อืม
โอ้ตรงนี้เป็นชายหาดเลยอุ้ย สวยสวย
เออนี่แหละว่าเนาะ
โอ้น้ำไหลไปนู่นครับตรงนี้ก็เป็นชายหาด มีน้ำไหลผ่านด้วยโอ้สวยงามครับคุณผู้ชม
เข้าท่าเข้าท่า
โอ้ยเสียงดังเสียงน้ำดังมาก ไหลลงไปเขื่อนตรงนู้นนะครับตรงนี้ไหมพ่อแคมป์ตรงนี้ไหมตรงนี้สวยที่สุดแล้วครับแต่เรายังไม่แน่นะผมเดี๋ยวเราหาไปก่อนถ้าไปกลางถ้าไปกลางตรงใกล้น้ำนะเสียงมันดังมากเออมันไม่ค่อยได้ยินเสียงอะไรเลยแต่ปัญหาตอนนี้ก็คือรถเราอยู่ไกลนะพ่อเนาะ
อืมคุณ
มันไกล มันไกลรถครับเป็นห่วงรถ ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะกางเต็นท์กันตรงไหนแต่ที่สวยที่สุดก็น่าจะเป็นตรงนี้ครับเดี๋ยวหากันก่อนนะครับ กางเต็นท์เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมเราก่อไฟกันตรงนี้นะครับส่วนนี้ของผมนะครับเดี๋ยวไว้กินมื้อเช้านะครับมีเนยมีขนมปังแล้วก็ไส้กรอกนะครับอันดับแรกก็หุงข้าวกันก่อนนะครับ เนื้อมันจะเย็นนะร้อนมากเลยเนาะ
อืม ร้อนขนาดเลย
ไม่มีลมพัดเลยครับคุณผู้ชมลมพัดเบามากตอนกลางคืนไม่รู้ว่าอากาศจะเย็นหรือเปล่านะหุงข้าวไว้ก่อนนะครับ ส่วนนี้ครับนี่คือเมนูมื้อเย็นของเรานะครับ นี่จะทำเมนูอะไรพ่อเนี่ย
ไก่ย่างนะเนี่ยนะ
ไก่ย่างไก่ย่างครัวป่าไผ่กลางเขื่อนนะครับ
ไก่ย่าง
<laughs> แป๊บเดียวครับคุณผู้ชมน้ำเดือดแล้วนะครับ ทำไม้ที่จะย่างไก่
มันจะย่างไก่
ไม้นี่ก็แบบ <laughs> จำกัดมากครับแถวนี้ไม่ค่อยมีอะไรเมื่อกี้พ่อไปหาบนนู้นนะครับ
กัดทำกัด ไม่ใช่
ต่อไปนะครับก็จะปรุงรสนะครับผม
ชูรสนะครับเนี่ย
ชูรสนะครับ ตามด้วยเกลือครับผม เพิ่มสีสันขมิ้นนิดหน่อยนะครับ แล้วก็น้ำมันนิดหน่อยนะครับน้ำมันนี่ใส่ทำไมพ่อ
ตอนเขาย่างมันมันมาแห้งอ่ะ
อ๋อมันจะไม่แห้ง
อืม มันมาแห้ง
หมักแบบง่ายๆนะพ่อเนาะพื้นที่มันจำกัดนะครับนี่จริงๆถ้ามีถ้วยมีอะไรก็จะหมักง่ายกว่านี้
ง่าย เอาง่ายๆนะนี่นะ
ง่ายๆง่ายๆตอนนี้กี่โมงแล้วพ่อเนี่ย
ใช่ยาก หกโมงครึ่งวะ
หกโมงครึ่งโอ้โห
หกโมงครึ่ง
จะมืดแล้วครับก่อนจะได้กินก็น่าจะแบบ หนึ่งทุ่มสองทุ่มนู่นนะครับต่อไปจะเสียบแล้วครับ
ย่างเป็นตัวด้วยนี่
เรียบร้อยครับผมพร้อมย่างไหนดูหลังหน่อยพ่อนี่โอ้โหสวยงามครับผม ตั้งชื่อว่าอะไรดีพ่อ
ไก่ย่างกลางคืน
<laughs> ไก่ย่างกลางเขื่อนครับวันนี้เรามาย่างกินไก่ในกลางเขื่อนเลยนะครับ
อืมนี่นี่นี่ นี่เข้าในช่วงแล้ว
ไหนร้อนนะพ่อ
อืม
มาดูข้าวกันก่อนนะครับไม่รู้เป็นไงครับผม โอ้โหดูดูควันดิ ไหม้แล้วพ่อเนี่ย
บ้า โอ้ไม่แล้วเนี่ย
โอ้ยไหม้แล้วกลิ่นไหม้
ไม่แล้วไม่แล้วโอ้โห
<laughs> โอ้ยควันไหม้
โอ้โหโอ้โห
เรามัวแต่หมักไก่นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาเปิดดูกันนะครับกลิ่นนี้ออกเลยไหม้แล้ว
อืม
น่าจะไหม้ข้างล่างอะนะนี่โอ้
ปอเท่า ไอ้อยู่ไล่อยู่ไล่อยู่
โหเราเราวางไว้บนฐานแล้วลืมไงจริงๆเราจะเอาวางสูงหน่อยทีเนี้ยมัน
เออ
มันวางยากเนาะหินมันไม่ค่อยสูงนะครับ
บางอย่าง
กลายเป็นข้าวน้ำอ้อยก็
ขนมอยู่จับละครับละ
น่าจะตรงกลางมันน่าจะกินได้แต่มันจะมีกลิ่นไหม้นะครับต่อไปเราก็จะย่างไก่นะครับ เอาทางท้องลงไปก่อนพ่อพ่อพ่อไก่นี่ห้ามไหม้นะ
สุดยอด เออห้ามไม่เพราะไก่ไม่ในเนี่ย
<laughs> ไก่ไหม้นี่ยุ่งเลย บรรยากาศก็ดีอยู่นะ
อืมดีจ้ะ
ตอนนี้เริ่มเย็นแล้วเนาะเมื่อกี้แบบร้อนอบอ้าวมากตอนนี้ก็อากาศเริ่มเย็นขึ้นนะครับแต่ก็ไม่ได้เย็นอะไรมากมายพลิกพลิกดูพ่อผมว่านะใกล้ไฟละกลัวไหม้
ที่ เริ่มเย็นละเริ่มเย็นละ
โอ้โหกลิ่นมาแล้วครับกลิ่นออกมาแล้วครับนี่พลิกดูครับโอ้ นี่
ยกขึ้นน้ำหน่อยปะ
อืมต้องเอาหินรองอีกแล้วครับกลัวไหม้ครับผม
มา
ค่อยๆย่างไปนะพ่อเนาะ
แล้วก็ย่างไป
ต้องใจเย็นครับอย่ากินของอร่อย นี่เป็นกลืนไก่นะครับ นี่อันนี้ย่างไว้อย่างนี้นะครับกลืนไก่ หนังไก่โดนความร้อนครับเสียงดังแซ่วๆเลย เอาแล้วนี่พ่อทำอะไรครับ
เขาทาไก่นะกะ
ทาไหมพ่อ
คือมันหนักกินนะกะ
อ๋อทำให้มันน่ากินทาน้ำมันหน่อย
อืมตายหน่อยอ่ะ นี่ขมิ้นด้วย
น้ำมันแล้วก็ขมิ้นนะครับ
นี่ตองนะใบตองใบตองอืม
โอ้ที่ทาที่ทาใช้ทำจากตองนะครับ ทาน้ำมันขมิ้นลงไปนี่แสงเริ่มจะไม่ค่อยมีแล้วครับคุณผู้ชม เริ่มมืดแล้วครับ
เริ่มละเริ่มมืดแล้วนะ
พลิกดูเถอะพ่อกลัวไหม้กลัวไหม้
อืมคือเลยก่อน
<laughs> เอ
ทางไม่ได้ยุ่งแล้วเนอะ
อย่างนานไม่ได้ครับกลัวไหม้ นะครับ โอ้สวยงามสวยงามโอ้นี่มุมนี้เกือบไหม้พ่อ
อ๋อ เออ
ถ่านร้อนมากครับ นี่ทาน้ำมัน น้ำมันขมิ้นเราลงไปนะครับ อ๋อมันจะทำให้แบบมันน่ากินอะเนาะมันเงาเงามันมันมันอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะไม่แห้งนะครับ
น่ากินกะอืมอืม
ก็เดี๋ยวผมไปอาบน้ำก่อนนะ
อืมไปนะอืม
เดี๋ยวผมอาบเสร็จเดี๋ยวผมมาเฝ้าไก่พ่อไปอาบต่อ
ห้ามเข้าผมได้เนอะ
<laughs> กลัวกลัวมันไหม้เหมือนข้าว
อืมก็ไม่หมดอ่ะ
<laughs> ไม่งั้นนี่อดเลย
ไม่หมดยุ่งแล้วไม่กินละ
พ่อลองพลิกดูหน่อยไหมก่อนจะไป ปึ๊บ นี่
อืม
ต้องค่อยๆพยายามพลิกบ่อยๆนะพ่อเนาะมันจะได้สุกเสมอกันนะครับ โอ้ อาบได้พ่อตรงเนี้ย โอ้ยปลาปลาปลาเฮ้ยมีปลาคุณผู้ชม แต่เราจะไม่เอานะครับ โอ้ยน้ำเย็น ดูปลาปลาคุณผู้ชม ปลานิลน่าจะเป็นปลานิลเล็กนะครับ ดูพลิกดู ฟืบโอ
โอ้ย้
นี่
โอ้สุดยอดสุดยอด
ดู ค่อยๆย่างนะพ่อเนาะ
ถ้าขย่างอ่ะ
ให้มันสุกข้างในนะครับ
นี่อ่ะ
ใจเย็นอยากกินของอร่อยต้องใจเย็นนะครับ
ใจเย็น
ผมว่าไม่ต้องกินข้าวแล้วพ่อเนี่ยไก่นี่ก็อิ่มแล้วคนครึ่ง
พังมัน อืม
<laughs> ข้าวมันดีส่วนไหนก็กินเนาะ
อืม
ไหม้ขอบขอบมันไหม้ไปหมดแล้วครับดูใบหญ้าลมเริ่มพัดแล้วครับโอ้โหเย็นเฮ้ยอากาศเย็นน่ะ
อืม อืมเมื่อกี้
เมื่อตอนเรากางเต็นท์นี่โอ้โหอบอ้าวมากครับตอนนี้กี่โมงแล้วพ่อ
เจ็ดโมงครึ่ง
เจ็ดโมงครึ่งหนึ่งทุ่มครึ่งแล้วครับไก่เรายังไม่ได้กินเลยสองทุ่มเนาะ
อืม
สองทุ่มผมว่าสุกละขาคนละข้างนะตรงเราอยู่เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของเขื่อนนะปกติตอนนี้ก็น้ำท่วมเนาะเขื่อนนี่ใช่ไหมที่พ่อเคยเล่าอะไรที่ว่าเจอปลาอะไรตัวเท่าเด็กเลยนะ
เออปะมุงปะปุงลุงแถวแถวบ้านเฮานั่นเนาะ
อ่า
มันว่าเวทที่นี่นะมันได้นะพอโทษจากทางสิบสี่โลอ่ะ ที่นี่อ่ะ
<laughs> ตัวสิบสี่โล
สิบสี่โล
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
ก็ใหญ่กว่าเด็กอีกนะเนี่ย
คนเอาไปหันก็พอโทษมากล้ากิน
อืมตกได้เหรอ
เนี่ยอะไรฮะ ตกอะไรกะ
โอ้เมื่อกี้เราตั้งชื่อไก่แล้วนะว่าไก่ไก่แล้วนะ
ไก่ไก่ย่างกลางคืน
เออใช่ใช่เมนูไก่ย่างกลางเขื่อนนะครับสุดความประภัยสุกแล้วมั้งพ่อ
น้ำน้อยนะกูมันชุกในนะ เปิดในเหลียงปลึงเนี่ยอะไร
<laughs> หิวแล้วเนี่ย ตอนนี้กี่โมงแล้วพ่อ
แปดโมงอะนะ
แปดโมงแล้ว
อืม
โอ้
<laughs>
ไปน่าจะสุกแล้วล่ะครับ
สุกแล้วเนี่ย
เราบอกว่าเมื่อกี้อีกครึ่งชั่วโมงนะครับนี่
นี่
โหนี่จะแห้งๆคนขานะพ่อเนาะ
คนขาเอาเลยเนาะ
<laughs> ไป นะครับ โอ้โหดูดิ
อืม
<laughs> เป็นแบบว่า
<laughs>
กลิ่นไหม้อะพ่อ
อืมกินไม่นะ กินน้อย
อันนี้นะครับนี่พ่อก็ทำน้ำจิ้มอันนี้น้ำจิ้มแบบ ใส่อะไรนะมะนาวเกลือชูรสแล้วก็พริกลาบนะครับง่ายๆเดี๋ยวเนาะ
อืมนั่น อย่าเลย
ดึงไม้ก่อนโอ้กรอบดีมากพ่อ
กรอบขนาดไหน
อืม โอ้ย
เอาล่ะ
จับคนขานะ
อะไร
คนขาว่ะอ่ะ
พิจารณาเอาไหน
หักเลยหักเลย ปึ๊บ
นี่
อืม สุดสุดยอดครับ
อืมสุกดีขนาดนี้นี่ครับคุณผู้ชม
นี่ อ่ะพ่อกินก่อนเลย โอ้โหเนื้อขาเน้นๆ
โอ้นี่ จิ้มนะครับ
อืม
อืม
อยากกินหิว
อร่อยขนาด
เป็นไง
หอมขนาดนั้น
หอมนะ
อืม
นี่ดูเนื้อคุณผู้ชม เนื้อนี่ยังชุ่มฉ่ำอยู่นะ
อีไก่หม้อขนาดละสุดยอดครับ ไก่ย่าง อืม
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 อืมข้าวกลิ่นหอมนะ
อืมหอม
หอมแปลกๆ
<laughs>
อืม
อืมน้ำจิ้มให้มองอืม
น้ำจิ้มพ่อเผ็ดนะครับไม่กิน
หอมขนาด
อืม อืมแล้วมีน้ำจิ้มก็อร่อยพ่อ
อืมอร่อย
มันกับกระเทียม อืม กรอบ
แบบนี้ขนาดนั้นเขาอย่างอีเขาทานหรอ
ๆอืม
อืม
ย่างแห้งๆหน่อยครับ
นี่อะไรขนาด
มืดตื้อๆเลยมองไม่เห็นเลย
อืม มืดขนาดนั้น
เฮ้ย แบบ หางอันนี้หางตูดตูดมัน พอกินไหมตูดไก่
เอาเลยเอาเลย
ตูดไก่ครับ
ตูดนะครับ โอ้วันนี้ อากาศมวนขนาดละ
อากาศกำลังเย็นสบายเลย
อืมอ๋อยัง
หางไก่ครับ อืม มานอนเขื่อนเดี๋ยวเรากินไก่นะไม่กินปลา <laughs> เพราะว่าน้ำมันแห้งครับเราไม่รู้ว่าเขาให้หาหรือเปล่า เพราะ เนื้อหน้าอก อร่อยอยู่ถ้าย่างอย่างเงี้ยป่ะ ไม่จืดหรอก อืม ปีก อืม เฮ้ยหนังกรอบๆกรึบๆดีมากเลย โอ้โห เพราะเราทานน้ำมันไงหนังเลยกรอบเนาะ
อืมนั่นแหละ
กินสมองไก่ <laughs> ถ้าชอบกินสมองไก่
<laughs> หมอไก่หมอ
อืมหมดแล้วครับปิดท้าย อืม อือหือ
อืม อืมก็จะ
อิ่มครับ อืมปิดท้ายกระเทียมอ่ะอืมสองหัวเลย อืม
เรียบร้อย
หมดเกลี้ยงครับหนึ่งตัว
สุดยอดนะครับ
สองคนครับเราย่างแบบว่าค่อยๆย่างอะเนาะ
อืมไม่อย่างนะ
กรอบนอกนุ่มในนะครับสุกถึงข้างในไม่ใช่ว่าดึงออกมาข้างในยังมีเลือดอยู่นะอันนี้สุกเลยนะครับอิ่มเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวก็ช่วยกันเก็บกวาดนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เก็บของอะไรเสร็จเรียบร้อยเข้านอนแล้วครับดูข้างนอกมืดตื้อเลยที่มองเห็นไฟนู่นนะครับอันนั้นคือเขื่อนนะครับตรงนั้นจะมีเจ้าหน้าที่อะไรอยู่อยู่ไกลมากนะครับมองเห็นไฟลิบหรี่ตรงนู้นนะครับเปิดไฟในเต็นท์หน่อยโอ้โหสว่างจ้า เนี่ยครับวันนี้ก็นอนในเต็นท์ พ่อ
อืม
นอนแล้วเหรอ
นั่นน่ะ
ไปนอนกันแล้วครับพรุ่งนี้เจอกันครับผม สวัสดียามเช้าครับคุณผู้ชมตีห้าครึ่งแล้วครับ เมื่อคืนฝนตกเอ้ย พ่อ พ่อ ท้องฟ้าเริ่มสว่างแล้วครับคุณผู้ชม พ่อก็ตื่นแล้วนะครับมุมเนี้ยครับเมื่อวานที่เราว่าเราจะไปนอนอ่ะแล้วมันไกลรถนะครับเราก็เลยตัดสินใจมานอนตรงนี้แล้วรถเราเราเก็บไว้ตรงนี้นะครับไปอาบน้ำกันไหมพ่อเช้าเนี่ยยังไงก็มาแล้วอ่ะเนาะ กลับมาก็ถ่านเราน่าจะติดนะครับเดี๋ยวก็จะได้ทำอาหารกินตอนเช้าแล้วค่อยกลับกันเป็นไงพ่อหลับสบายไหมเมื่อคืนอ่ะ
นะทำไมล่ะ
นี่อากาศดีเนาะ
เอออากาศมันดี
โอ้ผมไม่ได้ใส่กางเกงขายาวเนี่ย
<laughs>
มันจะบาดเอาอะไรเนี่ยปัญหาเนี่ย เดินตามรอยพ่อเนี่ยแหละครับ เฮ้ย นู่นที่นอนของเรา น่าจะเป็นทางผ่านน้ำนะครับ ลมพัดหญ้า เดี๋ยวเราจะอาบน้ำกันนะครับคุณผู้ชม อันนี้ หนุ่มรอจะอาบน้ำ <laughs> ไปครับไปครับโอ้ยโอ้ยมันเป็นแบบเหมือนโคลนนะครับคุณผู้ชม
อ่ะ
เย็นไหม
เย็นขนาด
โอ้นุ่นข้างบนสวยอ่ะ
โอ้สุดยอดเลยมากเลยเนี่ย
พ่อ
สุดยอดสุดยอด
ผมไม่อาบแล้ว
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
คิดหนักเลย
เอาเลยเอาเลย
น้ำเย็นมาก
สุดยอดละ ลงเลย ตอนเช้าตอนเช้าเอาเลย
โอ้ยโอ้ยหนาว เย็นมากเลยอ่ะ พ่อพอละ พอละหนาว <laughs> เรียบร้อยครับไปบรรยากาศดีๆครับผมก็เดี๋ยวเราก็จะไปทำอาหารกินแล้วก็เก็บของกลับนะครับ เฮ้ย เอ้ย นี่มาถึงที่พักของเราแล้วครับผมนี่เดี๋ยวเราจะย่างขนมปังตรงนี้นะครับย่างไงพ่อเอานี่เหรอ
อืมไม่ยองวนหินนะกะ
อืม ไม้ทำตะแกรง นี่ครับขนมปังของเรา ผมซื้อเนยมาด้วยครับ อืม
มันมัน
มันๆเค็มๆทานขนมปังซะหน่อย
มัน
นะครับไปย่างไฟ หอมๆครับ ก็ย่างนะครับชึบ อือหือ ต่อไปไส้กรอกครับผม เวลาเรามาเที่ยวอย่างเงี้ยครับ ขยะที่เรามาเนี่ยเราควรเอากลับให้หมดนะครับ อย่าทิ้งไว้นะครับผมย่างไส้กรอกก่อน มีสี่ชิ้นพอดีคนละสอง <laughs> จะได้ไม่ต้องแย่งกันนะครับพลิกดูหน่อย นี่แป๊บเดียวพอ
อืมขี่ออกมาแล้วนั้น
ใส่นี่ดูดิอันนี้ไม่รู้อะไรนะครับน่าจะเป็นเนื้อวัวโอ้โหเรียบร้อยครับตอนนี้ก็รอ <laughs> เรากินของอร่อยครับผมไส้กรอกเราพลิกดูปึ๊บ โอ้เมื่อคืนนี้แบบว่ามืดเนาะมันมืดก็มืดจริงๆเลยอะมองไม่เห็นอะไรเลยครับ
อืม มือแล้วก็ห้อนเลยเนาะ
ร้อนร้อนอบอ้าวแต่ว่าพอตอนเรากินข้าวเสร็จแล้วนะพ่อเนาะมันก็เริ่มอากาศเริ่มเย็นนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นนี้อือหือ
ห้อนขนาด อืม
อบอ้าว โอ้นี่แตกแล้วสุกแล้วครับดู สุกแล้วมั้งพ่อโอ้โหดีเลย
ไทยเดือดแล้วเดือดเรียบบดโถแล้วโอ้โห
น้ำเดือดหรือยังโอ้เดือดแล้วครับ เดือดบุกๆเลย คนหน่อย อันนี้พ่อจะเตรียมให้เจ้าที่นะครับ เนาะเรา มานอนแถวนี้นะครับแล้วก็กินอะไรก็ให้เจ้าที่หน่อยเป็นความเชื่อนะครับผมกาแฟนิดหน่อยครับ ไปมื้อเช้าเราพ่อง่ายๆวันนี้มาครับนั่งกินข้าวกันครับผมมาครับโอ้โหนี่
วันหนึ่งวันหนึ่งของนะ นะครับใส่กว่าครับ โอ้
จัดโป๊ะเลย
อืม นุ่มได้เนาะ นอกเหมือนเนาะอืม
อ่ะ ร้อน กรอบนอกนุ่มใน <laughs> บรรยากาศดีจริงๆวันนี้เราก็เช่าแบบ วี ไอ พี เนาะ ไม่มีใครมายุ่งเลย
อืมมันมี
อืมรวมรวม
อืมเริ่มรวมเนี่ย
หน้าหนาวถ้าเกิดว่ามันน้ำยังไม่ท่วมเรามาอีกก็
อืมมาอีกมาอีก
ค่อยมาอีกหน้าหนาวครับถ้าคุณผู้ชมชอบนะผมก็ฝากไลค์ฝากแชร์นะครับถ้าเกิดอยากเห็นช่วงหน้าหนาวนะคอมเมนต์บอกไว้นะครับผมเห็นเขาบอกมานะครับว่าเขาน่าจะทำเสร็จประมาณช่วง เมษามีนาเมษาปีหน้านู่นน่ะถ้าเป็นตามนั้นนะครับน้ำไม่เยอะอย่างเงี้ยถ้าเป็นหน้าหนาวเนี่ยน่าจะสนุกอากาศน่าจะเย็น
นี่ครับ อืมเนาะเนาะ
อร่อย นั่งคุยกันเกือบชั่วโมง <laughs> บรรยากาศดีครับผมเอาละครับเดี๋ยวผมช่วยพ่อเก็บก่อนนะครับผมขยงขยะพวกนี้เราจะเอากลับให้หมดนะครับ
อืมกำหมดแล้ว
เก็บขยงขยะเรียบร้อยครับนี่ขยะเราเราจะใส่ถุงนี้ไว้หมดครับดู จะไม่เห็นขยะสักชิ้นนะครับคือ เราไปเที่ยวไหนนะพ่อเนาะสิ่งที่เรามาก็ควรจะเอากลับไปให้หมดนะครับ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย ไปกลับกันแล้วครับคุณผู้ชม เมื่อวานเอารถซ่อนไว้ตรงนี้นะครับ <laughs> ตรงนู้นเลยครับนอนกันเมื่อคืนก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะพ่อเนาะ
ครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกทุกท่านนะครับวันนี้กลับบ้านก่อนนะครับ
<laughs> ลองดูลองดู ความมันลื่นนะครับไม่ใช่อะไร ไปไหนพ่อ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ลงเหรอ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปทางใหม่ทางใหม่ ทางใหม่ทางใหม่ โอ้ย ไปไหมไปไหมไปไหม ล้อเล่นล้อเล่น
เราใจเย็น
ล้อเล่นล้อเล่น เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ดินมันลื่นนะครับไม่ใช่อะไรล้อมันกลัวล้อมันลื่นรถมันขึ้นได้อยู่แล้วนี่ เรานอนเอาหน่ะ
ปุ่นปุ่นตัวนั้นปุ่น
โอ้